เพชรทนงตกตาชั่ง เกิดปัญหากับเพชรทนงแล้วนะผมที่กำลังจะชกกติกาคิกบ็อกซิ่งกับ เจ้าหมัดยางยืด นาบิลนะครับผมวีนอมมวยไทยผมตอนนี้เพชรทนงตกตาชั่งนะครับผมและหมดเวลาการทำน้ำหนักแล้วนะผมและยังไม่รู้นะผมว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร จะได้ชกหรือไม่เพราะที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยเราจะได้เห็นเลยนะผมว่าทางรายการวันถ้าน้ำหนักคุณทำไม่ได้ค่าน้ำไม่ผ่านเนี่ย จะถูกให้ปรับตกตาชั่งและก็รวมถึงไม่ได้ชกด้วยนะครับผม โดยตอนนี้เพชรทนงเนี่ยน้ำหนักผ่านนะครับผมแต่ค่าน้ำในร่างกายไม่ผ่านนะครับผมรวมไปถึงเหมือนมีข่าวแว่วๆมา อาจจะไม่ใช่แค่คู่เพชรทนงอย่างเดียวอาจจะมีคู่อื่นด้วยนะครับผม แต่ก็เป็นคู่หลักที่น่าสนใจเดี๋ยวรอดูนะผมว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะผมตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วรอดูว่าทางวันจะประกาศอย่างไรผม